เดี๋ยวผมจะขว้างนี้มันเหมือนเดิมนะครับ
เอาเลย
ที่ผมเล่นมาตอนนั้น กติกาก็เหมือนเดิม ถ้าสมมุติว่าน้องฟังเลยถ้าสมมุติว่าน้องติด ในของน้อง นี่ถ้าสมมติ นะ เร็วขอก่อน
ไม่
ถ้าสมมติว่าของน้องติดแล้วยกไม่ขึ้นมันเลื่อนแบบเนี้ยไม่ถึงหัวที มันก็ไม่ได้นะแล้วก็หรือว่าถ้าน้องถ้าเดี๋ยวแป๊บเดียวถ้าน้อง ปาติดปาติดแล้วก็ยกขึ้นได้อะไรแบบเนี้ย แล้วน้องห้ามยกแบบนี้นะครับ น้องต้องยกแบบนี้ยกของน้องห้ามยกลูกบังด้วยนะครับ แล้วอย่าขี้โกงอย่าทำต่ำแบบนี้ ต้องทำแบบนี้ ถ้าอะไรก็ได้แต่ว่าทำต่ำ กว่าเข่าเอา น้องเล่นก็เท่านี้เหรอ แต่เดี๋ยวเล่นไม่ได้นะเพิ่มอีกไหม บวกกันไหม มาเป่ายิงฉุบกันว่าใครเล่นก่อน ชุบ น้องแพ้ น้องตั้งเลย
ไม่ติดมา
น้องห้ามเปลี่ยนก้อนน้องน้องตั้งก้อนไหนแล้วต้องเล่นก้อนนั้นเลย
ไม่น้องเอาน้องเอามาตรงกลาง
เออ เดี๋ยวมันจะขึ้นเหรอ ไหนอ่ะอุตส่าห์คว้างเลย ในที่สุดไม่ได้ ทหาร
ฮ่า
วิบังได้แล้วน้อง แนวแนวได้แล้
อืมมาไม่เป็นไรของน้องยังเอ๊ะ
ว เอาของน้องต่อ
มังบอกแล้วตั้งน้องตั้งเลย ว่าน้องแพ้ที่โรงเรียนน้องเขาเล่นแบบนี้เอา
ไม่ต้องตั้ง
อันนี้คือน้องมังเอาเสียสละให้น้องคนได้
เก่งมากบังเสียสละให้น้อง
ใช่ บังได้ลูกนึงแล้ว
โอ้โหลีลา
ดูใช้ตามบังทำตามบัง
โอ้โห อ่า อ่า
เอาคว้างเลย
เอาคว้างเลย เอา
โอ้โห มันจะได้เหรอน้อง
เกือบติดไปเนี่ยเกือบติดไปเนี่ย
อ่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
เอา
โอ๊ย
เอา อื้อหือลีลาแต่ละคน อ่ะ เอาได้ไหม
เอาดิ บางบอกแล้วบางโหด
นี่ได้อีกแล้วเอาน้อง
บางบอกแล้วบางโหด
สู้ๆน้องสู้ๆเอา
เอาวางตั้งก่อนวางตั้งก่อน
เอา
บางตั้งให้น้องอีกอ้า
เอาให้น้อง
ว
บอกว่าอันนี้เอาออกไปดีกว่ารู้สึกมัน แบบ มันไม่สะดวกเลย
อ่ะมันใหญ่ไปลูก
วางตั้งตรงกลางก่อน
อ่ะตรงกลางก็ได้ไม่มีปัญหา
ให้ปัญหาถ้าน้องสดชื่นสบายใจ โอ้โห
โอ้โหลีลาโอ้โห
โอ้โห
อื้อหืออื้อหือ
อื้อหื อ ทำมาเก่ง
โอ้โห
โอ้โห เสียท่าเลย
เอา
โอ้โห
เอาได้แล้วปลาได้แล้ว
ได้แล้ว
อ่า
ไปไหน อ่า
อ่ากว่าจะปาได้แต่ละรอบ
ได้เรื่อง
อืม
อันนี้ลาแต่ว่า
อ่ะ โอ
ไม่เจ็บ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 
้ ห่างไกลเลย
อันนี้บางอ่อนให้นะ
อืมอ่ะ
อย่าให้บางเอาจริงแหละ
ทีนี้ไม่อ่อนทีนี้ไม่อ่อนให้บัง
อ่ะเดี๋ยวนี้น้องไม่อ่อนแล้วลองดูสิ
เอา
อ่ะ
ถ้าน้องเอาได้บางให้เลย
เฮ้ เฮ้ อ๋อ อ่ะอืม จะได้ปลาไหมเนี่ยวันนี้
เร็ว
อ่ะ เอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้โห แค่นี้เหรอครับ แค่นี้เหรอครับ
อืม
มาน้องเคยจิตเป็นคายแล้วทำไม
ครับ
น้องโยน น้องโยนไปนู่น
เอาบางก็ห่างอ่ะลีลากันเยอะ
เรื่องลีลาเลยน้องรีบๆนอน
อ่ะ อ่ะไม่ต้องลีลาแล้วลูกเอาเลยเอาเลย เออเอาเลยบังเอาเลย
บอกไว้
อืม
ลีบาลีลาบางอย่างรู้เลย
บางอย่างนี้ได้เลย
อ่าเห็นไหมได้เลยอ้าวหลุดหลุด
อ้าว นี่
อ่า
บางน้องแน่นเกิน
อ่า
เฮ้ยไม่บางยังไม่แบบนั้น
อืมบางบางบาง
อ่ะ
มา
ถ้าน้องได้บางตบมือให้ บางชมเลยว่า
อ่ะเรามา
งู
เก่ง
รอลุ้นกัน
งู
งูโอ้
งู
อ่ะ
เรื่องลีลาละบางลีลาแค่แป๊บเดียว
อะไรลูก
ไหน
มานี่เอาแล้ว
เอาละเอาละเอาละเอาห่างเยอะเลย
โอ้ นางไกลแล้ว
เอา
บางไม่ดีเขาเยอะ ฟ้านั่งลีลา เห็นแล้วว่าจะได้ฟ้า
นี่ห่างแล้ว อืม อืม โอ้น้องนู่นไปเลยได้แล้วเย่
เอาอีกไหม
อ่ะ เอาอีกสองครั้งอีกสองครั้ง
มาบังตะกอน ได้วิ่งไปนะ
เออน้องวิบแล้วนะน้องวิบแล้วนะ
น้องกดแล้ว
เออโอ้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  เออ อืม อ้าว
ฟ้าเร็ว
เอา
ไม่พูดอุตส่าห์ท่าดี ดูดู ดู
เอารอลุ้นบางอีกรอลุ้นบางอีกเนาะ
อุตส่าห์ท่าดี
เอาได้เลย
อุตส่าห์ท่าดี อุตส่าห์ท่าดี
โอ้บางไปอีกเอาอีกหนึ่งครั้งลูก
ถ้าแบบเร็วมากเดี๋ยวถ้าบังได้อีก
มาบังกันก่อนบังกันก่อน
ขอ ขอหลายๆครั้งเลยนะมะเพราะบังคว้างแป๊บเดียว
ครับ อ่าโอเค อือหือ
จูแอคจูแอค
อ่ะ
เฮ้ย
<laughs> น้อง
แอบโกง
<laughs> อ่ะตอนนี้ตาสุดท้ายแล้วนะ เอาโห
ลูก
ย
ฟานทำไมไม่เพิ่มลูกอีกอ่ะ
<laughs>
ให้ใหญ่แล้วจะรีบบังได้
เอาเลยลูก
แล้ว
มาแล้วเอาก้อนใหญ่อย่างนั้นเลยเหรอ
ถ้าเกิดบังรีบได้บังไม่ให้กลับนะ
<laughs>
กับที่น้องรีบได้น้องน้อง
เอาไปเลย
น้องจะเอา น้องจะเอาหมดนี้ได้น้องรีบได้
ไม่
โอ้ต้องเอาในที่มันวางอยู่อย่างเดียวลูก
นะ นะเอาเอาตรงนั้นบังให้เลย่ถ้าน้องรีบได้
ใช เอาเลย
เอาเอาดิ โอ้โห
เอาเอาก้อนใหญ่งั้นเลยเหรอถ้าถ้าหมด ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะลูกนะ
บังไม่ให้กลับนะอย่ามาทะเลาะ
นะเราตามกฎกติกานะ
ป้าสัญญากับบังด้วยนะถ้าน้องหมดแล้วห้ามห้ามมาเย่งบังห้ามมาต่อยบัง
ใช่
ปะรู้เลย
โอเค
เอา
โอ้ย
ห่างไกลนะ
ห่างไกลมากอ่ะ
บางทียกไม่ขึ้นนะมานะมันหนักเกินอ่ะมาคิดดู
รอดูบางอีก ครับ อ๋ออ่ะ อ่ะ ไม่ยังไม่ก้าวใกล้
อ้าว ยัง ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ต้องยก
ไม่ขึ้นลูก
บังบอกแล้วไม่ขึ้นไม่ขึ้น
โอเค โอ้
ฟานดูดูบัง
ก้อนใหญ่มาก
ดูบังดูบัง อุตส่าห์ท่าดี
อืมอืม อื
อ้าว
ม
ทำไมคนรู้
<laughs> อ่ะตาน้องอีก เอา อืมอืม
เสร็จของเราแล้ว
โหตานี้นี่ยากนะเนี่ยมาดูกันว่าใครจะได้ โอ้ เอาน้องอีกน้องไปเลย
เร็ว
ตั้งก่อน
เอาน้องเอาให้ได้ โอ้โหมีซ้อมมีซ้อมมีซ้อมมวยก่อน
มาเร็ว
อือหือ
แม่งโชว์
เอา เอาเริ่มเลย โอ้โห
ฟังบอกแล้วอย่าโม้เยอะเกินไป ตอนเล่นอ่ะ
เออ
เรา
อ่ะ
ว่างไม่ได้ ก็จบอ่ะดิ
เอา โอ้
ก็จบอ่ะดิครับ
ได้บ้าง
อะไร
เออ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ